ดวงตาคือหน้าต่างของจิตใจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ มาดูฟัง วันนี้เราจะมาดูกันว่า ดวงตาของเราบอกอะไรเกี่ยวกับบุคลิกภาพได้บ้าง จากการวิจัยที่มหาวิทยาลัย Orebro ในประเทศสวีเดน พบว่ายีนที่รับผิดชอบในการสร้างเซลล์สมอง ส่งผลต่อสีของตาด้วย และนั่นก็ไม่ใช่เป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียว ที่เชื่อมโยงสีตากับบุคลิกภาพ ดร.แอนโทเนีย ฟอลโลน นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยเอดินบะระก็ได้ข้อสรุปที่ใกล้เคียงกัน ดวงตาเชื่อมโยงทางระบบประสาทกับสมองอย่างใกล้ชิดมาก และจากการวิจัยพบว่าสีของตาของเรานั้นมีความสัมพันธ์อย่างยิ่งต่อพฤติกรรม บุคลิกภาพ สุขภาพจิต และความอดทนต่อความเจ็บปวดได้ ดวงตาสีน้ำตาล เป็นสีตาที่พบมากที่สุดในโลก ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ทำให้เป็นบุคคลที่มีความมั่นใจ กล้าแสดงออก และยังเก่งในเรื่องของการจัดการในความขัดแย้ง เนื่องจากจะเป็นคนที่จะยอมรับฟังและก็เต็มใจ ฟังมุมมองของคนอื่นก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นของตน ตาสีดำเป็นสีที่ไม่ได้มีอยู่จริง จริงๆแล้ว ตาสีดำนั้นคือสีน้ำตาลเข้มที่มีเม็ดเมลานินมาก เข้มจนดูกลายเป็นสีดำในบางแสง เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีความรับผิดชอบ กระตือรือร้น มีความมั่นใจและทะเยอทะยานสูง มีความมุ่งมั่น ซึ่งทำให้คนรอบข้างจะรู้สึกถึงความปลอดภัย แต่ก็เป็นคนที่เก็บตัว และที่สำคัญเก็บความลับได้ดี ตาสีน้ำตาลอ่อน นักวิจัยของ Utah Valley Eye Center อธิบายว่าสีน้ำตาลอ่อน ซึ่งมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเท่านั้น เป็นคนที่มีความอบอุ่น และก็น่าดึงดูด ชอบเสี่ยงโชค มีชีวิตชีวา กล้าหาญ และมุ่งมั่นที่จะรับมือกับความท้าทายที่จะต้องเผชิญ มีมุมมองและวิธีการใหม่ๆมากมาย ที่จะคิดคำตอบใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาต่างๆได้อยู่เสมอ ตาสีเขียว มีประชากรบนโลกเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตาสีเขียวเป็นสีที่แปลกและก็มีเสน่ห์เย้ายวนที่สุด วิทยาศาสตร์ก็เห็นด้วย ในการศึกษาวิจัยครั้งหนึ่ง ดวงตาสีเขียวได้รับความสนใจมากที่สุด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากผู้เข้าร่วมการศึกษาไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่น่าดึงดูดเท่านั้น แต่ยังมีลักษณะบุคลิกภาพที่เป็นมิตร มีความเข้มแข็ง และก็คาดเดาได้ยาก มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถจัดการธุรกิจได้แม้ว่าจะอยู่ในสภาวะความเครียดก็ตาม ตาสีฟ้า นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนพบว่าตาสีฟ้าเป็นการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อน ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในทางประวัติศาสตร์อันยาวนานของการวิวัฒนาการของมนุษย์ คิดเป็น แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกทั้งหมดที่มีตาสีฟ้า และล้วนจะเกี่ยวข้องกัน ทั้งหมดจะมีบรรพบุรุษคนเดียวกัน ตาสีฟ้าจะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทั้งหมด จากการศึกษาพบว่าคนที่มีตาสีฟ้านั้นทนต่อความเจ็บปวดได้ดีกว่าตาสีอื่นๆ ดอกเตอร์อินนาเบลฟอร์ด จากมหาวิทยาลัยปรินซ์เบิร์ก พบว่าผู้หญิงที่มีตาสีฟ้าจะรับมือกับการคลอดบุตรได้ดี มีความวิตกกังวลและซึมเศร้าน้อยลงเมื่อคลอดบุตร รู้จักวิธีจัดการอารมณ์ และสามารถรับมือกับอารมณ์ด้านลบได้อย่างดีเยี่ยม มีความระมัดระวังเป็นธรรมชาติ และมักจะประเมินผู้คนและสถานการณ์ต่างๆ อย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจเสมอ ตาสีเทาพบได้ยากมาก คาดว่าจะมีประชากรในโลกไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลักษณะบุคลิกภาพก็จะเป็นคนที่มีความระมัดระวังตัวจากภายนอก ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ แต่ถ้าเกิดไว้ใจแล้วก็จะเปิดใจให้อย่างเต็มที่ มีบุคลิกภาพที่มีความสมดุล และรู้เสมอว่าควรเป็นด้านใดและเมื่อใดจึงจะเหมาะสม ดวงตาไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่การมองเห็นเท่านั้น นอกจากสีของดวงตาก็ยังมีรูปร่างลักษณะของดวงตาที่สะท้อนถึงบุคลิกภาพและนิสัยใจคอได้ ลักษณะหางตาชี้ขึ้น บ่งบอกถึงความมีไหวพริบ ปฏิภาณที่ดี และมีความคิดสร้างสรรค์สูง เป็นผู้นำที่เฉียบคม มองการไกล และกล้าตัดสินใจ มีพลังงานเชิงบวก มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คน รักอิสระในด้านความสัมพันธ์ ตากลมโต คนที่มีตากลมโต มักจะเป็นคนที่มีความอ่อนโยน จิตใจดี และมีความอยากรู้อยากเห็นสูง เป็นคนช่างสังเกต เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ มองโลกในแง่ดี แต่ก็อารมณ์อ่อนไหวง่าย มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูง มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบงานศิลปะ และมีพรสวรรค์ในการสื่อสารความรู้สึก ตาสองชั้นที่ชัดเจน เป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออก และมีภาวะความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่มีเหตุผล มีความรอบคอบ และตัดสินใจได้ดี มีความสามารถในการวางแผนและจัดการปัญหาอย่างเป็นระบบ มีความซื่อสัตย์จริงใจ ให้ความสำคัญกับครอบครัว ตาชั้นเดียว เป็นคนที่มีความจริงใจซื่อตรง ไม่ชอบความซับซ้อนหรือเล่ห์เหลี่ยม แต่ก็มีความดื้อรั้น ไม่ค่อยมีความยืดหยุ่น มีโลกทัศน์ที่แคบ เป็นคนหัวโบราณ ปรับตัวได้ยาก และไม่ค่อยที่จะเปิดรับความคิดใหม่ๆ ในบางครั้งอาจจะมีปัญหาในการแสดงออกทางอารมณ์ ตาชิดกัน แสดงถึงความเป็นคนชอบพิจารณาไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจ มักมีความสามารถในการจดจำรายละเอียดปลีกย่อยได้ดี มีความแม่นยำในการทำงาน ในด้านความสัมพันธ์ เป็นคนที่หวงแหนและระแวงคนรักได้ง่าย เพราะมีนิสัยชอบสังเกตความผิดปกติ และไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ ตาห่างกันมักเป็นคนที่มีมุมมองกว้างไกล มองภาพรวมได้ดี และมีความคิดนอกกรอบ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เปิดกว้าง ยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น จะมีความคิดสร้างสรรค์สูง ชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะลองทำในสิ่งที่แตกต่าง ตาโปน เป็นคนที่มีพลังงานเหลือล้น กระตือรือร้น และมีความมุ่งมั่นสูง ตรงไปตรงมา พูดจาฉะฉาน กล้าแสดงความคิดเห็น เป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง มีเสน่ห์ดึงดูด สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ตาหลบใน เป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้ง ชอบใคร่ครวญ และมีโลกส่วนตัวสูง มีความรอบคอบ ระมัดระวัง และไม่ชอบเสี่ยง แต่ก็เป็นคนที่ขี้ระแวง ไม่กล้าเผชิญกับปัญหา ชอบคิดมาก เก็บกด และมีปัญหาในการแสดงออกทางอารมณ์ ดูลึกลับและเข้าถึงได้ยาก หางตาตก เป็นคนที่มีความอ่อนโยนใจดี และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความละเอียดอ่อน แต่อย่างไรก็ตาม ก็จะมองโลกในแง่ลบหรือแง่ร้าย มีแนวโน้มที่จะท้อแท้ได้ง่าย ตาเป็นรูปแอลมอนด์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด มีไหวพริบ และมีความสามารถในการปรับตัวเป็นคนที่มีทักษะการเข้าสังคมที่ดี เข้ากับคนได้ง่าย มีความฉลาดทางอารมณ์สูง มีความสมดุลทั้งเรื่องของเหตุผลและความรู้สึก สามารถจัดการกับความขัดแย้งได้ดี และมองเห็นทางออกของปัญหาได้อย่างชัดเจน ทั้งหมดนี้คือแนวคิดจากการอ่านสีของตารูปร่างตา ถึงแม้ว่าจะมีงานวิจัยสนับสนุนน้อย แต่ที่มีก็เป็นความสัมพันธ์เชิงสถิติที่ไม่ใช่เป็นกฎตายตัว ก็มีความเชื่อมโยงในทางวิทยาศาสตร์ รูปทรงและลักษณะของตา สีของตาถูกกำหนดโดยพันธุกรรม และก็โครงสร้างกระดูกบนใบหน้า แต่การแสดงออกทางสีหน้าและดวงตาเกิดจากการใช้กล้ามเนื้อที่ถูกควบคุมโดยนิสัยและบุคลิกภาพ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราสามารถรู้สึกได้ถึงความจริงใจหรือการหลอกลวง เพียงแค่มองเข้าไปในดวงตาของใครบางคน อย่าใช้วิธีนี้ตัดสินคนทันที ให้ใช้เป็นเครื่องมือในการเข้าใจเบื้องต้น และต้องคำนึงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมและเชื้อชาติของแต่ละคนด้วย ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe มาดูฟังโดยผม ดอกเตอร์ Dr.TangJumphol ขอบคุณที่รับชมจนจบ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ